สภาพแม่งโอ้สภาพ สภาพโคตรบวมเลย บวมบวมมาก
อืมมันก็ระเบิดนะ
A สองสองสองสามแบตบวมไวมากเลย
แล้วบวมน่ากลัวด้วยพี่แบบมันบวมกลางฝาออกมาเลย
ใช่ ใช่ ทำคลอดทำคลอด ถึงเวลาทำคลอด อืม เออทำคลอด Samsung A ยี่สิบสอง ห้า จี สภาพแบตเตอรี่บวมถึง ลักษณะนี้น่าจะแปดเดือน ไปคลอดแล้ว เนูนบวมถึงบีบ ดันฝาหลังก็งับ แทบจะเปิดออกได้
เรียนสงครามอยู่ เขาบอกว่าติดตั้งแต่เช้าเลยใช่ไหมเออว่างแล้วช่วยเช็คด้วยนะ
ก็บอกว่าใช่